นี่ไม่ใช่ลูกอมธรรมดาครับมันคือหัวใจของพวกเราชาว Smallroom ครับอมจะยิ้ม เพราะว่าเป็นไมตรีจิตที่ดีกับที่มอบให้กับ Smallroom มาตลอด สิบสอง ปีครับ
เดี๋ยวคุณดิมจะเป็นคนตอบบนเวที
ฉันพบเธอเกือบทุกครั้งยังกับเรานัดกัน เวลาที่ฉันพบเธอคนสุดท้ายเธอก็ชวนกลับพร้อมกัน ร้านดีๆก็ชวนไปกินด้วยกัน ฉันว่ามันต้องมีความหมาย
เราอยู่ใน ห้องแต่งตัวนะคะ ทุกคนก็ได้เปลี่ยนกางเกงเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ กางเกงทำให้คนเปลี่ยนไปนะคะดูพี่ปิงเสีย
ติด distortion ที่คอ
ร็อกขึ้นมาทันทีค่ะ รู้สึกไงบ้างคะพี่
ทำไมย้อยความสุข
ว่า
พี่ปิงไม่ได้
อยากอยากกินค้างคาว ออซซี่ออสบอร์น
กางเกง
เป็นอะไรที่
โคตรช้ำอ่ะ
มีปัญหาอย่างเดียวตอนเก็บของครับ มันหลุดมาขึ้นตูดครับ
นี่เราไม่ได้ตั้งใจนะไม่ได้จะโชว์แล้วแต่เราไม่ติดมา ต้องกันดึงอะไรอย่างเงี้ย
สไตล์การตัว เตอร์ เกงตัวใหญ่แรปเตอร์ จะเห็นว่าเล่นมันทอยสี่คนจะเป็นอย่างนี้หมดเลยครับ รุ่นเดียวกัน ใส่สบายมากเลย หยอกหยอก
เดี๋ยวต่อไปนะครับเราก็ จะขึ้นไปบริเวณงานนะครับตอนนี้มันประมาณสี่โมงครึ่งเดี๋ยวน่าจะสักประมาณ ห้าโมงจะเริ่มงานครับตอนนี้ทุกคนก็ ประมาณเปลี่ยนกางเกงนะครับเป็นกางเกงยีนของแม็กแม็กกี้นะครับแล้วก็เสื้อของ Smallroom ตอนนี้ยังไม่มียังมาไม่ถึงนะครับไม่รู้จะมาถึงกี่โมงผมก็รออยู่ เนี่ยก็นั่งกันแอบแน่นมาก คือคุณฟูก็มานะครับ นั่งรอเซ็ตผมอะไร นี่โปรดิวเซอร์ของเดี๋ยวนี้มันทอย
นี่ไม่ใช่อมยิ้มธรรมดานะครับ อันนี้คือหัวใจดวงน้อยของเราชาว Smallroom ที่มีให้กับทุกคนที่มีไมตรีกับที่มีไมตรีจิตกับพวกเรามา สิบสอง ปีแล้วนะครับ อมมันจะได้ยิ้มนะครับขอบคุณมากครับ
อันนี้เรา
ฉันเห็นเธอเก็บรูปนั้นที่เราถ่ายด้วยกัน เวลาที่ฉันเห็นเธออยากระบายก็โทรมาหากันทุกที หนังดีๆก็ชวนไปดูด้วยกัน ฉันรู้สึกว่าใน ตอนนี้ ฉันเองก็มีคำถาม ที่ฉันยังไม่เข้าใจ
ตอ นี่ก็ใกล้จะถึงงานแถลงข่าวแล้วค่ะฝนก็ได้รับเกียรติให้มายืนอยู่ข้าง ไป
นี่มาคอนเสิร์ต สิบสอง ปีเล็กกำลังดี สิบสอง ปี สมอลล์รูม
นะครับว่าการแต่งตัวเนี่ยได้ดู
มาแล้วว่าสุดยอดมากๆครับคอนเสิร์ตเมเกอร์มีอะไรโชว์ครับ
เลือกเสื้อก่อนเลยจริงใส่เสื้ออย่างนี้
โอ้
เสื้อ Smallroom เหมือนกัน
อันนี้ก็เป็นแบบของที่ระลึกนะคะที่ระลึก
เกงใส่ เราไม่ต้องการที่จะใส่
ข้างในก็เป็น หัวใจดวงเล็กๆค่ะก็ขอบคุณสำหรับพี่ๆสื่อมวลชนนะคะที่สนับสนุนพวกเรามาโดยตลอด
Call me fashion icon.
โดนแกล้ง
สวัสดีครับพวกเราเดอะจับจะซื้อรถ
จะเกิดอะไรเธอฉัน รักเธอ รักเธอโดยไม่ตั้งใจ เพราะว่าก่อนที่จะพลาดใจ เราก็ถามและคุยกันเหมือนเคย ฉัน รักเธอฉันไม่รู้ว่าเมื่อไร ที่เธอทำให้ใจเกิดหวั่นไหว จะดีแค่ไหน
ผมขอขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนนะครับและน้องๆที่มางานวันนี้ทุกๆท่านนะครับ ผมอยากให้วงทุกๆวงขอบคุณร่วมกันกับผมด้วยครับ ขอบคุณทุกท่านครับ
โอเคต้องขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งให้กับ Smallroom นะคะ เล็กกำลังดี สิบสอง ปี Smallroom ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นี้นะคะ
ถ้าเธอก็คิดเหมือนกัน ถ้าเธอก็คิดเหมือนกัน
จิเป็นสปอนเซอร์จริงแต่ว่าเรื่องกินเป็นเรื่องหลักเป็นเรื่องรองเป็นเรื่องรองเลยวันนี้เรามา วันนี้เรามาเพื่อ Smallroom เรื่องกินเป็นเรื่องรอง
งั้นดีๆก็ชวนไปดูด้วยกัน ฉันรู้สึกว่าใน ตอนนี้ ฉันเองก็มีคำถาม ที่ฉันยังไม่เข้าใจ จะเกิดอะไรเธอฉัน รักเธอ รักเธอโดยไม่ตั้งใจ
ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นี้มาร่วมฉลองครบรอบ สิบสอง ปี ค่ายเพลงห้องเล็กกำลังดี ในมหกรรมฟรีคอนเสิร์ตเล็กกำลังดี สิบสอง ปี สมอลล์รูม คอนเสิร์ตขอบคุณจากใจศิลปินห้องเล็ก ที่จะขนความสนุกกันมาอย่างคับคั่งพบ สิบห้า ศิลปินนำขบวนความเล็กด้วย Tattoo Color The Rich Man Toy และอีกเพียบ เจอกันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นี้ หน้าลานการ์เด้น The Offices at Central World สนุกกันตั้งแต่เที่ยงวันยันสี่ทุ่มแล้วมามันกันแบบเล็กกำลังดี